อย่าลืมตะไคร้ไลค์แชร์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 23 นะคะ 2564 กันยายน 2564 นะคะ ให้เอาคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามา ขออนุญาตจับไพ่นะคะ แทนคุณทุกวันเกิดก่อนนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาดีๆนะ แล้วก็มี energy ที่ดีนะคะ แล้วก็แม่นยำเนาะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ ขอ3ใบใครรอดวงรายเดือนอยู่กำลังจะออกแล้วนะคะ ค่อยๆทยอยคลอดแล้วนะคะ ดวงรายเดือนของทุกวันเกิดเลยนะ ติดตามรับชมกันได้นะคะ ที่ YouTube เนาะท่านใดยังไม่ได้กดติดตามไว้อะกดไว้นะ เพราะว่าเวลาเราลงคลิปใหม่ๆใช่ไหมคะ มันจะแจ้งเตือนไปที่มือถือของท่านแล้วท่านก็จะได้ดูได้เลย ไม่ต้องมา สไลด์หาเนาะแบบ มาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนวันอาทิตย์ขอ3ใบค่ะวันที่23นะ23กันยายนนะคะ2564 ใบแรกเป็น10ถ้วยนะคะวันอาทิตย์ไพ่จะดีตลอดเป็นอะไรเนี่ย ดูสิ ไม่ดีได้ไงAce of Cups อีกนะ สุดท้ายเป็น9ไม้เท้านะคะมีน้อยๆบ้างเนาะ ก็10ถ้วยนะที่ผ่านมานะคุณและครอบครัวนะคะ หรือว่าเรื่องของความรักนะมีการประสบความสำเร็จที่ดี มีความอบอุ่นนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะหรือว่าที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่อง เกี่ยวเรื่องดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณนะคนวันอาทิตย์นะคะนะหรือถ้ายังไม่ได้อะไรหรือว่ายังแบบ รู้สึกว่ายังไม่ได้ ถึงจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จหรือว่ามีความสุขดี happy อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็วันที่23นี้แหละนะคะ แถมจะได้พบเจอกับนะความรักนะคะหรือว่าโชคนะคะนะหรือว่าข่าวดีนะคะแบบใหญ่ๆเลยนะอาจจะเจอคนรักคนถูกใจก็ได้นะคะถ้ามองอีกอย่างหนึ่งบางคนน่ะกำลังจะแต่งงานนะคะกำลังจะแต่งงานมีแพลนที่จะแต่งงานแล้วนะคะนะมีการพูดคุยกันแล้วนะคะนะมีการแบบว่า อาจจะถูกขอแต่งงานนะคะหรือว่าพูดคุยกันว่าเราได้เวลาแล้วนะถึงเวลาที่จะต้องแต่งงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะมีเกณฑ์นะคะประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันมีก้าวไม้เท้าเข้ามานะอาจจะมีเรื่องของความเบื่อหน่ายหรือว่างานมันเยอะนิดนึงตอนนี้ทำไม่ค่อย ทำแล้วเหนื่อยอ่ะมันเยอะจัดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าอาจจะแบบว่า บางคนก็คือแบบเบื่อหน่ายนะคะมีความท้อนะคะในภาระหน้าที่นะคะหรือว่าเรื่องของการงานกิจการการงานนี่แหละนะมันอาจจะแบบเหนื่อยจนคุณท้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเอาใจออกห่างแล้วนะประมาณว่าไม่อยากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้นะ ขอไพ่ทักพิเศษให้กับคนวันอาทิตย์ใบหนึ่งแล้วกันนะคะ แต่งานเยอะเงินก็เยอะสิคะนะเพราะว่าคุณก็ได้โชคลาภเป็นเงินทองเข้ามาด้วยนะคะไพ่บอกว่าอย่าไปนอยเลยเยอะก็ทำไปเถอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยงานเนาะเพราะมันทำให้คุณมีตังค์นั่นเองนะคะอ่ะต่อไปคนวันจันทร์บ้างนะคะ คนวันจันทร์3ใบ1 2 7เหรียญนะคะแล้วก็ King of Wands แล้วก็ Hangman นะคะ คนวันจันทร์เขาก็บอกว่าตอนนี้นะลงทุนลงแรงอะไรไปยังไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันจะเก็บเกี่ยวได้ในอนาคตนะคะก็ทำต่อไปนะคะนะแต่พักนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่านั้นเองนะคะหรือบางคนเนี่ยมีลู่ทางนะคะมองลู่ทางการทำมาหากินอยู่นะคะตอนนี้จับจดจดจ้องจ้องอยู่นะคะก็ทำได้นะคะทำได้นะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะได้เงินหรือว่าได้ลาภผลจากตรงนี้เป็นกอบเป็นกำนะคะเก็บเกี่ยวได้ในอนาคตนะคะนะแล้วก็ เขาบอกว่า เรื่องของการงานเนี่ยนะคะอาจจะมีผู้ใหญ่นะที่เมตตาเอ็นดูคุณนะคะแล้วก็ให้โอกาสคุณนะคะหรือว่าคอยให้กำลังใจให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยคุณได้แฮงแมนมันจะมีเรื่องของการติดขัดหรือว่าการต้องชะลออะไรอยู่บางอย่างนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของด้านสุขภาพก็ได้นะคะอาจจะแบบว่า บางคนที่ไม่ได้มีงานทำก็ยังคงนอนอยู่ก็เป็นได้นะคะนะหรือบางคนเนี่ยก็คือรออะไรอยู่ก็ยังต้องรออยู่ก่อนนะคะหรือบางคนเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้มากในช่วงนี้ดิ้นไปก็เท่านั้นนะคะนะบางคนอาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะคะนะอย่างใดอย่างหนึ่งบางคนก็แบบว่าปวดหัวทุกข์ใจไม่สบายนะคะมีเรื่องมีปัญหานะคะก็เดี๋ยวมันจะคลี่คลายเองนะคะมันต้องใช้เวลานิดนึง take time นะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบ เรื่องการงานดีอ่ะเรื่องงานคุณเด่นนะคะนะเรื่องของการงานเนี่ยมีทั้งคนให้ความเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าให้โอกาสคุณนะคะเขามองเห็นคุณค่าหรือว่าอะไรสักอย่างในตัวคุณแล้วก็จะมีข่าวดีเข้ามาอีกนะเรื่องของการงานนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของเรียกว่าการไปมาหาสู่นะคะหรือว่า เดินทางนะคะก็ดีหมดค่ะนะคะทั้งหมดนี้คือดีหมดนะคะอ่ะ ต่อไปไปต่อที่คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะ2ถ้วยนะคะ อัศวินดาบ และ7ไม้เท้านะคนวันอังคารนะคะเขาบอกว่าคุณอาจได้พบเจอกับ ความสัมพันธ์หรือพบเจอกับความสัมพันธ์ที่ดีนะคะหรือว่าพบเจอคนรักคนถูกใจนะคะถ้าคุณมีอาการป่วยไปหาหมอจะพบเจอกับหมอดีนะคะยาดีนะคุณจะหายนะคะนะเขาบอกวันที่23นี้คุณอาจจะมีเรื่องบูบูไฟไฟนิดนึงนะเพราะว่าคุณอาจจะต้องแบบว่าออกโรงเองนะคะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่มัน ต้องเป็นคุณนั่นแหละนะถึงจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องออกไปจัดการนั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะแต่คุณทำได้แล้วคุณเก่งนะเป็นอัศวินนะคะนะมาถึง7ไม้เท้าก็คือเรื่องราวเดียวกันเลยค่ะเหมือนกันนะคะคุณต้องออกไปฝ่าฟันอะไรบางอย่างนะคะซึ่งคุณทำได้ไหมทำได้นะคะค่อยๆทำไปมันเป็น challenge นะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงแหละคนวันอังคารนะในวันที่23นะคะดูแล้วอาจจะแบบมีงานเข้า <laughs> นะมีงานเข้านิดนึงนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง เขาบอกว่ามันจะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจบ้างอะไรบ้างนะคุณนะตั้งความหวังไว้ 100% มันอาจจะแค่30 35อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ก็ได้นะแต่มันอาจจะแบบไม่เป็นไปอย่างที่หวังสักเท่าไหร่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดได้นะคะก็พยายามอย่าตั้งความหวังหรือเป้าให้มันสูงมากเกินไปแต่จริงๆคนเราอ่ะตั้งสูงไว้ก่อนดีนะเพราะว่ามันจะได้ไต่ขึ้นไปคือมันถึงมันไม่ทัชเลยก็ ให้มันมีเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันไต่ตามระดับขึ้นไปอะค่ะถ้าสมมุติเราตั้งไว้น้อยมันก็จะได้น้อยกว่านั้นเข้าใจปะเพราะฉะนั้นตั้งสูงไว้มันก็จะดีกว่านะคะ ตามนั้นนะมันจะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นบ้างแหละนะบางคนอาจจะไม่ตั้งเป้าอะไรแต่วันนี้หงุดหงิดจังเลย มันเป็นได้นะคะเหนื่อยด้วยอะไรด้วยก็พาอารมณ์ไม่ค่อยดีประมาณนี้เนาะอ่ะต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธ2ถ้วย1เหรียญและประภาคาร2ถ้วยเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่2ถ้วยครับ Temperance นะคะ Temperance เขาบอกว่าคุณอาจมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะนะก็คือ1เหรียญโตๆเนี่ยนะคะโชคลาภโอกาสอะไรดีๆเข้ามาแน่นอนในวันที่22นี้นะคะมันอาจจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันด้วยทำให้คุณตกอกตกใจได้เลยนะคะทีนี้มันมี Tower ออกมาเนี่ยดิฉันจะแปลเป็นดีก็ได้ว่าไพ่มันออกดีใช่ไหมแต่ว่าต้องอยากบอกให้คุณระวังเรื่องของการตกอกตกใจเนี่ยมันอาจจะเป็นในเชิง ได้ทุกอย่างอะได้ทุกอย่างก็คือว่าอาจจะพบเห็นสิ่งที่ทำให้ตกอกตกใจได้ต้องระวังนิดนึงนะคะนะแต่ดิฉันน่ะ จากไพ่ดิฉันดูแล้วฉันคิดว่ามันจะเป็นตกอกตกใจในเชิงบวกนะคะ ก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นกับทุกคนเลยนะคะเพราะว่าดิฉันอยากให้มันออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็แต่ก็ยังไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าโหลันลาจนลืมแบบ ลืมระวังตัวอย่างนี้ดีกว่านะขอไพ่ทักพิเศษวันพุธแล้วกันค่ะ นี่ไงจะมีคนนำโชคนำลาภมาให้มีข่าวดีนะคะอาจจะพบรักพบความสัมพันธ์ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งจะเจอก็เจอแบบปุบปับฉับพลัน <laughs> ตกใจกันเลยทีเดียวนะประมาณนี้ต่อไปวันพฤหัสค่ะ คนวันพฤหัสนะสี่ไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้า และ The World นะคะดีจังสวยจัง ไพ่คนวันพฤหัสเดี๋ยวนี้เขาดีแล้วนะ มาดูกันนะคะสี่ไม้เท้านี่คือความมั่นคงมั่นคงไอ้มั่นคงนะมั่งคั่งมั่นคงนะคะมีระยะหรืออายุนะคะยืนนะคะระยะยาวนะคะหมายความว่าคุณมีความมั่นคงในระดับที่ต่อไปนี้ยาวไปอะค่ะนะคะเจ้าชะตานะมีความมั่นคงในระดับที่ดีมากๆนะคะนะแล้วก็มีเรื่องของการเดินทางหรือว่าการส่งข่าวนะคะมีข่าวดีนะคะหรืออาจจะต้องเดินทางนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะถ้ามองโดยรวมเนี่ยคุณจะต้องไปทำงานยังต่างประเทศ ที่ฉันมองไพ่อย่างเงี้ยมองไปเลยปุ๊บเนี่ยคุณกำลังเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศใครรอคอยอยู่อาจจะได้ไปอย่างนี้นะคะแต่ถ้าไม่ใช่บางคนไม่ได้ pinpoint นี้หรือว่าไม่ได้เกิดกับเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณก็คือ มีความมั่นคงในหน้าที่การงานดีค่ะนะคะแถมอยู่ใน safe zone แล้วก็มีเทวดาคอยอวยชัยให้พรช่วงนี้ทำอะไรขึ้นหมดนะคะทำอะไรดีหมดนะคะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดนะคะทุกอย่างโชคเข้าข้างมันเป็นดวงที่แบบ ทำอะไรก็ดีตอนนี้นะอย่างนี้ดีกว่า ขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ แอะ ออกมาทำไม ห้าไม้เท้าออกมาปุ๊บนะคะเรื่องงานอีกเหมือนกันนะบริวารนะคะไม่ค่อยโอเคนะจะมีความขัดแย้งหรือความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะการเอาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่า ความคิดเห็นไม่ตรงกันดีกว่านะคะอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะหรือว่า อันนี้เป็นไพ่ทักเตือนก็ต้องระวังการทะเลาะเลยพูดง่ายๆนะคะเขาบอกว่าคุณระวังเรื่องของการที่จะเข้าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะอาจจะเป็นทีมงานก็ได้อาจจะเป็นแบบบริวารก็ได้นะคะอาจจะเป็นแบบ เดินไปเจอก็ได้นะอันนี้นะคะก็คือต้องระวังมันเกิดจากคนแน่นอนนะคะ ไปต่อไปที่คนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์นะคะ10ดาบแล้วก็โอ้โห คิงดาบนะThe Wheel of Fortune ก็ยังชั่ว เขาบอก10ดาบนี่นะคนวันศุกร์ท่าทางจะน่วมนะคะช่วงนี้นะ <laughs> ท่าทางจะน่วมนะคะหรือว่า ทำอะไรได้ไม่ค่อยมากหรอกเพราะว่าพลังน้อยมากนะคะจะแบบจะแย่ไม่แย่จะรอดไม่รอดอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะคุณต้องระวังผู้ที่มีอำนาจมากกว่านะคะคุณดูเลยใครมีอำนาจมากกว่าคุณตอนนี้อย่าปะทะนะคะสู้ไม่ได้จริงๆนะอ่อนแรงมากนะคะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกตัวคุณเองนั่นแหละนะอารมณ์ไม่ดีเลยเกรี้ยวกราด aggressive ตลอดนะคะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันทำให้คุณ ไม่แจ่มใสไม่ดีไม่ทุกอย่างอะนะไม่ดีทุกอย่างทีนี้มาตัวสุดท้ายเป็น Wheel of Fortune นะอันเนี้ยโชคชะตามันกำลังพลิกผันนะคะถ้าตอนนี้คุณนอนนิ่งๆอยู่บนจมอยู่กับกองเลือดแล้ว <laughs> ความดำมืดอย่างเงี้ยมันจะพลิกราคามันจะพลิกเป็นดีแล้วนะคะนะต่อไปก็คือแบบว่า ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้วนะหลังจากวันที่22นะคะประมาณนี้นะขอไพ่ทักพิเศษเลยดีกว่าอยากบอกอะไรคนวันศุกร์ เขาบอกว่าคุณเนี่ยนะอุปสรรคก็เยอะชีวิตเนาะแล้วก็ยังมีแต่คนเอาใจออกห่างไม่เอาใจช่วยคุณนะคะหรือว่าคนช่วยเหลือคุณน้อยนะคะนะทำอะไรต้องทำด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ อันนี้เป็นไพ่ใบทักเตือนเราบอกเลยว่าระวังถูกทิ้งถูกเทนะคะทำอะไรอยู่กับใครนะตกลงกันไว้ดิบดีว่าเดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกันเก็บเดี๋ยวช่วยกันล้างมันเทค่ะมันเทให้เราล้างอยู่คนเดียวประมาณเนี้ยนะประมาณนี้นะคะต้องระวังเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวทักเตือนนะคะแต่ว่า อ่ะคุณต้องระวังอ่ะว่าใครจะเทคุณหรือเปล่าหรือใครจะทิ้งภาระให้คุณรับผิดชอบคนเดียวนะต้องระวังตรงนี้นะคะแต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือว่าชะตาคุณกำลังจะพลิกฟื้นแล้วนะคะได้ The Wheel of Fortune มาจากร้ายมันกำลังจะกลายเป็นดีขอเอาใจช่วยนะคะต่อไปไปต่อที่คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์3ใบเด็กถือถ้วยนะคะ Hangman Hangman นี่ขยันนะวันนี้ The Fool นะคะ มันออกเป็นรูปเด็กๆหมดเลยนะ คนวันเสาร์นะคะช่วงนี้อารมณ์เป็นเด็กๆไหมมีความแบบว่า ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบนะ มีความรู้สึกชิลๆหรือเปล่านะคะหรือว่ายังไงหรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับเด็กๆหรือเปล่าคนอายุน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคนหน้าเด็กตัวเล็กก็ได้นะคะเขาจะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะคำข่าวดีมาให้นะคะคุณจะมี เรื่องของเรียกว่าถ้าบางคนเนี่ยมีความรักก็จะไปรักกับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือไม่ก็คนที่มีลักษณะเป็นเด็กๆนะคะถ้ารักก็รักอยู่แล้วแหละเนี่ยเพราะว่ามันเป็น ไพ่ใบแรกที่เกิดขึ้นกับเช่าชะตามันต้องเกิดขึ้นแล้วนะคะ บางคนก็จะได้ข่าวดีหรือว่าได้ลาภนะคะจากคนที่มีอายุน้อยหรือว่าคนที่หน้าตาเป็นเด็กๆนิสัยเป็นเด็กๆตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงเขาจะอายุมากกว่าเราก็เถอะนะแต่พอมาเป็นแฮงแมนนะคะก็ต้องระวังนิดนึงเขาบอกว่าตอนนี้นะคือมันเป็นช่วงที่คุณขยับเขยื้อนไม่ค่อยได้อะค่ะนะทำอะไรก็มันไม่ค่อยพุ่งไม่ค่อยไปดิ้นยิ่งดิ้นยิ่งรัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายเครียดกังวลขั้นสูงนะคะนะแต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวฟูแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นอิสระแล้วมันจะฟรีขึ้นรู้สึกดีขึ้นนะคะนะอาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะบางท่านนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ไพ่ทักพิเศษบอกว่านะคะเรื่องของหน้าที่การงานการต่างประเทศและผู้ใหญ่เด่นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสามสิ่งเนี่ยจะให้คุณกับคุณนะคะ เรียกว่าอะไรหน้าที่การงานนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานบางคนอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่อาจให้ความเมตตาเอ็นดูให้การช่วยเหลือคุณนะคะแล้วก็การต่างประเทศนะคะคุณอาจจะมีโชคทางด้านต่างประเทศนะคะประมาณนี้นะคะโอเค จบแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามดวงรายเดือนกันนะกำลังจะออกแล้วนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูนะคะสวัสดีค่ะ